สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มารีวิวเช่นเคยครับผม เช้าเช้า ตัวนี้เป็นที่ดักครับผม ที่ดักนก นกปลอดนกแทดนกกรงหัวจุกครับผม ก็รีวิวเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีคืนมาให้ FC ได้ดูครับผม อันนี้ของ FC ครับผม ก็มาแนะนำอันแรกเลยรังเก็บก็มีครับผมรังเก็บก็ต่างหาก อันนี้คือใส่รังเก็บให้แล้วครับผม ต่อสายมูลี่ครับผม ตัวนี้ชุด 30 หลัก ห่วงกลม แล้วก็ความห่างของบ่วง 4.5 ครับผม ความกว้าง 4.5 ห่วงสแตนเลสครับผม 2 ชั้นไม่มีหลุด ไม่มีอ้าครับผม แข็ง มันจะไม่งอครับผม เวลาโดนหนักๆ ตัวนี้ก็ชุดประกอบครับผม FC ว่าจะไปประกอบเอง 15 หลัก ตัวนี้ 15 หลัก ตัวนี้ไม่มีรังเก็บครับผม ชุดไม่มีรังเก็บ 30 หลัก จะอยู่ประมาณนี้ครับผม 30 หลักไม่มีรังเก็บครับผมตัวนี้ ชุด 30 หลัก ฝากขอบคุณ FC ครับผม ที่สนับสนุนกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ตัวนี้เป็นผีเสื้อครับผม ผีเสื้อก็จะประมาณนี้ครับผม สีใบไผ่แห้ง สีพรางตาครับผม ถ้ามีรังเก็บก็จะสวยกว่านี้ครับผม ฝากขอบคุณ FC ก็ขอให้มันหมานโชคๆครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมรีวิวให้ชม ถ้าใส่รังเก็บก็จะอีกแบบนึง จะสวยคนละแบบครับผม ใช้งานได้จริง อันนี้คือหลักปกติครับผม มาตรฐานที่ใช้กันอยู่ ถ้า FC ต้องการหลักยาวๆ ก็สอบถามได้ครับผม 0854653068 ต้องการบ่วงเล็กบ่วงใหญ่ครับผม อันนี้คือบ่วง 4.5 ความกว้างก็ 4.5 ครับผม ถ้าชอบหลักยาวๆ ก็สอบถามได้ครับผม ทางเฟซบุ๊กก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม อันนี้ก็หลักปกติครับผม ความกว้างก็ 4.5 ครับผม เดินผ่านก็ติด ถ้าปักถูกวิธีครับผม ถ้าปักไม่ถูกวิธีก็จะติดยากหน่อย ตัวนี้ไม่มีรังเก็บครับผม รังเก็บก็คือตัวนี้ ตัวที่เก็บไม่ให้เอ็นผิดรูป เอา โอเคครับผม ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม